สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางดวงจันทร์บุญยืน ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเจริญศิลป์ ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อชี้แจงข้อราชการและการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดสกลนคร โดยมีนายสมชายจันงาม นายอำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ หก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมบริจาคโลหิต โดยเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร พร้อมทั้งสนับสนุนน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยและขนม ให้กับผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิต ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมโครงการลงพื้นที่ศึกษาดูงาน คณะกรรมาธิการวิสามัญ และประชุมเสวนาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ ลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มสนม โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ประชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากรครูกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมต้อนรับ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ ลงพื้นที่รับฟังเสียงสะท้อนและสภาพปัญหาต่างๆ เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาร่างพรบส่งเสริมการเรียนรู้ ณ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากร ภาคีเครือข่าย และศิษย์เก่า ร่วมอบรมสัมมนา รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญ ณ โรงแรม เอ็ม เจ เดอะมาเจสติก จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนเมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชาญชัยพลกองสิงห์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเจริญศิลป์จัดโครงการจิตอาสากศน.อำเภอเจริญศิลป์เราทำความดีด้วยหัวใจ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า มีจำนวน สอง รุ่น รุ่นที่ หนึ่ง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า รุ่นที่ สอง วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้ที่เข้าร่วมอบรมโครงการจิตอาสา เป็นการขัดเกลาทางจิตใจ ให้มีจิตสาธารณะช่วยเหลือผู้อื่น โดยมีนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในโครงการ ณ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อให้นักศึกษาได้ทราบถึงนโยบาย แนวทางการจัดกระบวนการเรียนรู้ และปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางนงเยาว์ปูเงิน ครูกศน.ตำบล และนางกุลธิดารินทา ครูสรช เข้าร่วมประชุมโครงการเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพนายทะเบียนและเจ้าหน้าที่ทะเบียน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีนางสาวทิติพรบุธิจักร รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จัดโครงการสืบสานศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีความเป็นอยู่ดีขึ้น รู้จักความพอเพียง ณ ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มูลมังอีสาน ตำบลเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการประกวดทักษะวิชาการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในโครงการ มีการจัดแข่งขันวิชาการในด้านต่างๆของนักศึกษาทั้ง ห้า ตำบล ประกอบด้วย กศน.ตำบลเจริญศิลป์ กศน.ตำบลทุ่งแก กศน.ตำบลบ้านเหล่า กศน.ตำบลโคกศิลา และ กศน.ตำบลหนองแปน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข กิจกรรมชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด และการคัดเลือกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งจัดนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ณ บ้านหนองผือ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ สงบนิ่ง กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธงกศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความเป็นไทย เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรม มีมารยาทที่ดี รู้จักกาลเทศะ และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยมีนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ประชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในการอบรม พร้อมทั้งบรรยายพิเศษ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร